Double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูก
You have defeated an enemy.
โจมตี
You have been defeated. An enemy has been defeated. Shut down. You have defeated
ป้อมเลนมังกรของ
Dragon and Slayer. You have defeated an enemy. An ally has. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated. Bloodbath. You have defeated an enemy.
โอเคครับผมวันนี้นะครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับก็กลับมาอยู่ผมช่องโฮมซิกกันอีกเช่นเคยนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับนะแล้วก็มาอยู่กันในเกม RoV กันนะครับผมนะอ่าซึ่งวันนี้นะครับนะผมก็จะมาบอกถึงวิธีการเก็บ stack ของ Tachi ครับผมนะอ่าซึ่งวิธีการเก็บ stack ของ Tachi ก็จะมีอยู่สามวิธีนะผมนะอ่าเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีแรกกันเลยครับผมนะอ่าซึ่งวิธีแรกนี้นะครับนะก็จะเป็นวิธีที่แบบ basic basic ที่สุดแล้วผมนะอ่านั่นก็คือการฟันศัตรูให้ครบสี่ทิศทางครับผมนะอ่าก็จะแบบนี้นะ หนึ่ง
คือดาบและโล่
สอง
ของเกาะแห่งหมอก
สาม สี่ครับผมนะอ่าเราก็จะได้ stack มาครับผมนะอ่า เมื่อตีครบสี่ทิศทางเราสามารถปาดได้ครับผมนะอ่า ซึ่งเราสามารถเก็บ stack ได้เรื่อยๆครับผมนะอ่าไม่มีจำกัดนะ เก็บกี่ครั้งก็ได้นะ
จันทร์สาดส่อง
อืมอยู่ที่ว่าเราเก็บได้หรือเปล่าครับผมนะอ่า stack ไม่มีจำกัดนะครับผมนะ เก็บได้แล้วเก็บได้อีกนะครับผมนะ อืม เก็บได้เรื่อยๆครับผมนะ อ่าโอเคครับผมนะก็ จะ ประมาณนี้นะสำหรับอ่า วิธีแรกครับผมนะอ่าแล้วก็ลืมบอกไปครับผมนะอ่าเวลาเก็บ stack นะผมนะ ให้ทำการฟันปกติไปก่อนนะผมนะ
จันทร์สาดส่อง
อ่าเวลาเราเก็บ stack ครบแล้วแล้วผมนะอ่าให้แนะนำให้ทำการโจมตีปกติไปก่อนนะผมนะอ่าเพื่อทำการรีด damage ให้ถึงที่สุดนะผมนะอ่าแบบยังไงอ่ะ เอ่อทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะอืมใช่อืมประมาณนั้นแหละ
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
อืม ครบแล้ว
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
โอเค ฟันปกติ รีด damage ให้ถึงที่สุดพอ stack ใกล้ stack ใกล้หมด อ่าพอ stack ใกล้หมดแล้วก็ปาดเลยนะ ให้ทำการฟันปกติ ไปด้วยครับผมนะอ่าเวลาเก็บ stack ครบเสร็จ แล้วก็โจมตีปกตินะอืมแล้วค่อยปาดนะผมนะอ่าเพื่อรีด damage สูงสุดนะผมนะอ่า อ่าโอเควิธีแรกจบแล้วนะโอเคครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สอง กันนะผมนะอ่าวิธีนี้มันก็จะแบบเกรียนๆหน่อยนะอ่า
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
แบบยังไงอะ ถ้ามันถ้า
จะถูกคลื่นกลืนกิน
ถ้ามันเก็บกับคนถ้ามันเก็บ stack กับคนยากแล้วก็มาเก็บกับ Dark นะอ่า หนึ่ง สอง สามสี่ทำเหมือน ทำเหมือนวิธีแรกทุกอย่างอะนะอ่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนที่เก็บมาเป็น มาเป็น Dark แทนนะ
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
หรืออะไรก็ได้นะครับผมนะที่มันให้ stack เรานะเออ
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
เนี่ย มังกรก็เก็บ stack ได้นะ Dark ก็เก็บ stack ได้นะครับผมนะเออถ้าเราแบบขี้เกียจแบบเก็บกับคนนะเก็บกับคนมันยากเหลือเกินนะเราก็ไปเก็บกับ Dark กับมังกรก็ได้ครับผมนะอ่ามันก็ได้ stack เหมือนกันนะผมนะอ่า แต่วิธีนี้นะจะไม่สามารถโจมตีปกติได้ครับผมนะ
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
ในกรณีที่
จะถูกคลื่นกลืนกิน
ศัตรู อยู่ไกลเกินไปนะอ่า ถ้าศัตรูอยู่ไกลเกินไปเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตีปกตินะผมนะอ่าเราเห็นศัตรูเราก็ปาดเลยนะอ่า ยกเว้นแต่ว่า ศัตรูเนี่ยอยู่แถวๆนี้พอดีนะอ่าแล้วก็เก็บ stack
เสียงลมพัดและดอกไม้
ปึ๊บ อ้าว
ดาบของข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
หายไปแล้วแป๊บนึง เอ่อเดี๋ยวเปิดดาก่อน ไหนวะ มา โอเคเมื่อกี้มันหายไปอ่าถ้าเกิดว่า มันมีคนอยู่ในละแวกนี้นะ อ่าอ่าสมมุติว่าต้นหญ้าเนี่ยอ่าต้นหญ้านี้เป็นคนก็ได้ต้นหญ้าเป็นคนก็ได้นะ
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
นะเอาเก็บ
จะถูกคลื่นกลืน
แปะ แปะแปะ แปะ โจมตีปกติใส่หญ้าอ่าสมมติว่าเป็นคนเป็นคนแล้วกันนะอ่าโอเคปาด ปึ๊บอ่า ถ้าเราเก็บ stack จาก Dark หรือมังกรได้นะแล้วถ้ามันมีคนอยู่ตรงนี้พอดีนะผมนะอ่าเราก็สามารถโจมตีปกติแล้วก็ปาดด้วยก็ได้นะผมนะแต่ว่า
เสียงลมพัด และดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
ในกรณีที่ศัตรูมันอยู่ไกลเหลือเกินอ่าอย่างเงี้ยอยู่เลนกลางเงี้ยไม่ทันแน่นอน
อยู่นิ่งๆ
สไลด์ไปก่อนปั๊บ อ่า ในกรณีที่ศัตรูมันอยู่ไกลๆเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตีปกตินะผมนะอ่าเราเก็บ stack ครบได้เราก็เอามาปาดเลยนะอืม
เสียงคลื่นทะเล
แล้วก็วิธีนี้นะ
เป็นดังบทเพลงของมังกร
เอ่อมันสามารถแบบยังไงอะเอาพูดพูดงี้ดีกว่านะว่าปาดเนี่ย จะเอามาเคลียร์ creep ก็ได้ผมนะเพราะว่า Tachi มันก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างเคลียร์ creep ช้านะครับผมนะ <laughs> มันค่อนข้างเคลียร์ creep ช้านะถ้าใครอยากเคลียร์ creep เร็วๆนะ
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย
เก็บเก็บ stack นะครับผมนะ
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
อืมเก็บ stack ปุ๊บ อ่าเคลียร์ creep อ่าเรียก creep กัน creep ปั๊บอ่า เห็นไหม creep มันก็จะลดเลือดมันก็จะลดเหลือครึ่งนะอ่าแล้วก็ทำการ อ่า เห็นไหม เคลียร์เร็วเลยนะ อืม ถ้าแบบอยากจะเคลียร์ creep เร็วๆก็ไปเก็บ stack ก่อนได้นะ เอามาปาดใส่ creep นะผมนะ แล้วก็ทำการฆ่า creep ที่เหลือให้หมดนะผมนะ อ่า เพราะว่า creep มันโดนปาดเนี่ย เลือดมันเหลือครึ่งหลอดแล้ว เราก็เคลียร์ เคลียร์ที่เหลือต่อ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปนะอ่า
เสียงลมพัด และดอกไม้ร่วงโรย
โอเค นี่ก็จะเป็นวิธีที่สองครับผมนะก็คือการเก็บ
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
stack จาก Dark Slayer หรือมังกรก็ได้นะ อ่า อะไรก็ได้นะผมนะ ที่มันให้ stack เรานะ เราเก็บครบเสร็จ เราเล็งไว้เลยว่าใครมาอยู่ใกล้ๆแล้วเราก็เข้าไปปาดนะ อ่า โอเคนะ เนี่ยก็คือ
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้
วิธีที่สองนะ อ่า
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
ผม ผมก็ผมก็เคยใช้นะ ก็เคยใช้อยู่นะ อืม โอเค มาวิธีที่สามกันนะ วิธีที่สามนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ skill สองเป็นหลักนะผมนะ อ่า ต้องใช้ skill สองเป็นหลัก แล้วก็จะต้องมี skill สองอยู่สอง stack นะผมนะ อ่า นี่นะ skill สองมันจะมีอยู่สอง stack นะ อืม สามารถใช้ได้สองครั้งนะผมนะ อ่า ให้เราแล้วครับนะเล็งแบบนี้ครับผมนะเล็งแบบนี้นะ
ข้าคือดาบและโล่ ของเกาะแห่งหมอก
เล็งแบบนี้ปุ๊บ อ่า นี่ ใช้ skill สองพุ่งผ่านนะ เราจะได้มาเลย ทีเดียวสอง stack นะ อืม ปึ๊บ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 ผ่านปกติ ปาด อ่า โอเคนะ วิธีนี้มันจะค่อนข้างยากนะครับผมนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องทำการพุ่งทะลุไปนะ เพราะว่าในเกมจริงๆเนี่ยมันคงไม่มีใครให้เราเก็บ stack แบบนี้ง่ายๆนะ อืม
ดาบตัดคลื่น
แต่ว่าถ้าทำได้มันจะโหดมากๆเลยนะผมนะ เพราะว่าจะเก็บ เพราะว่ามันจะสามารถเก็บ stack จากศัตรูได้เรื่อยๆนะ อืม ฟัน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  ปกติจนกว่าหลอดจะหมด จนกว่าเกจจะหมด เกจจะหมดค่อยปาด อ่า เป็นการรีด damage สูงสุดนะ อืม วิธีนี้มันจะค่อนข้างยากนะผมนะ อ่า เพราะว่ามันต้องแบบต้องเข้าไปใกล้ๆนะ อืม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าศัตรูมันจะเดินหนีหรือว่าเขาจะโจมตีกลับนะ อืม แต่มันค่อนข้างดีนะ เพราะว่า เอ่อ เวลาพุ่งไปทีเนี่ย อ่า มันได้มาเลยทีเดียวสอง stack นะ อืม มันค่อนข้างคุ้มนะ อืม ค่อนข้างคุ้ม แต่ว่ามันก็เก็บยาก แต่ถ้าเก็บได้จะโหดมากเลยนะ
จันทร์สาดส่อง
อืม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับนะ สำหรับวิธีการเก็บ stack ของ Tachi นะผมนะ อ่า ก็จะมีอยู่สามวิธีนะผมนะ อ่า อ่า แล้วก็ขอแก้ไขวิธีที่สองนิดนึงนะผมนะอ่าขอแก้ไขนิดนึงนะ
เสียงคลื่นทะเล เป็นดังบทเพลงของมังกร
ขอแก้ไขวิธีที่สองนิดนึงนะผมนะ วิธีที่สองเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้อง เก็บทีทีละ stack กับ Dark ก็ได้นะผมนะ อ่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บทีละ stack ก็ได้นะ อืม สามารถทำอย่างนี้ก็ได้นะ อืม อ่า สามารถใช้ skill สองกับ Dark หรือมังกรก็ได้นะ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเดินปาดทีละทิศนะผมนะอ่าสำหรับวิธีที่สองนะ ไม่จำเป็นที่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะผมนะอ่า ไม่จำเป็นก็ได้นะผมนะ
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย
หรือว่าถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเสียดาย stack นะถ้าเกิดว่าเสียดาย
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
stack อะ ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ skill สองก็ได้นะถ้าเกิดว่าเอ้ยเสียดาย stack อะเดี๋ยวเก็บ stack ไปใช้กับคนดีกว่าก็ใช้วิธีเดิมก็ได้ครับผม เก็บทีละทิศนะอืม
ข้าคือดาบและโล่ ของเกาะแห่งหมอก
หรือว่าถ้าใครแบบต้องการความรวดเร็วทันใจอยากจะแบบอยากจะเข้าไปบวกนะก็ ไม่ต้องเก็บเอาไว้ก็ได้ครับ
มาหยุดข้าสิ
ใช้ skill สองได้เลยแล้วก็ปาด แต้มอ่า อ่าประมาณนี้นะสำหรับ
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
วิธีที่สองนะอ่า
จะถูกคลื่นกลืนกิน
ถ้าเกิดว่าวิธีที่สองถ้าใครแบบอยากเก็บ stack ไว้ก็สามารถปาดทีละทิศได้นะแต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะเก็บ stack เร็วๆก็ใช้ได้นะผมนะ skill สองก็ใช้ไปเลยนะผมนะอ่า ถ้าเกิดว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กับคน นะครับผมนะอ่าก็ใช้ไปเลยนะ skill สองครับผมนะเก็บกับ dark ไปนะอืม อ่าแล้วก็มีอีกวิธีนะจะเรียกจะเรียกว่าจะเรียกว่าวิธีการเก็บ
เสียงลมพัด และดอกไม้ร่วงโรย
stack ดีไหม
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
นั่นก็คือการ
ดังคลื่นกระทบหิน
ใช้ ulti นั่นเองนะ นับไหม
ย่า
นับไหมวิธีนี้ถือถือว่าเป็นวิธีที่สี่ป่ะ สำหรับผมผมว่าไม่นับนะเพราะว่ามันไม่ได้การเก็บ stack อะมันคือการแบบยังไงอะ ทางลัดอะ <laughs> มันเป็นเหมือนทางลัดนะ <laughs> ถ้าเก็บ stack มันต้องอย่างงี้ไง อย่างงี้ไงเออ
ย่า
อ่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า วิธีการเก็บ stack นะ
จันสาดส่อง
<laughs> แต่อย่างเงี้ยมัน
เฮ้ยย่า
ผมว่ามันผมสำหรับผมผมไม่นับนะไม่นับว่าเป็นไม่เป็นไม่นับว่าเป็นวิธีนะ
ดาบตัดคลื่น
เพราะว่าแบบมันเป็นการแบบยังไงรวบรัดอะถึงมันจะได้ปาดก็จริงอะแต่สำหรับผมมันถือว่ามันไม่ใช่การเก็บ stack อะ การเก็บ stack มันต้องเก็บตั้งแต่หนึ่ง
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
สอง
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
สามอย่างนี้นะอืม อืม ฟันปกติก่อนนะค่อยปาดนะแต่เมื่อกี้ไม่ได้ทำให้ดูนะอืม แต่ถ้าแบบแบบนี้มัน
ดังคลื่นกระทบหินผา
มันก็ได้แหละ ถ้าเกิดว่า
ดาบตัดคลื่น
ถ้าเกิดว่ามันจวนตัวจริงๆนะสำหรับ ulti นะถ้าเกิดว่าแบบเก็บ ulti เอ้ยเก็บ stack ไม่ครบสักทีอะไรเงี้ยนะอ่าก็สามารถใช้ ulti รวบรัดเลยก็ได้นะอืม แบบเก็บไม่ครบแล้วเงี้ยเก็บไม่ครบไม่ครบสี่ทิศสักทีใจร้อนก็ใช้ไปเลย ulti รวบรัดไป เป็นทางลัดไปนะสำหรับการปาดนะอืม ใช้ ulti มันก็สามารถปาดได้เหมือนกันนะ
ศูนย์สลาย
ulti ปุ๊บ อือฟัน
เฮ้ย
ปกติ ปาด
จันสาดส่อง
อ่าอ่าสมมติสมมติสมมติว่าอุ้ย เก็บหนึ่ง stack หนึ่ง stack สอง stack แล้วอุ้ยเก็บสามเก็บสี่มันยากเหลือเกิน มันยากมันยากแล้วก็ ใช้ ulti ไปเลยนะ ลด cooldown ก่อน ลด cooldown อยู่ตรงไหนวะอ่า เอาไม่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 ถ้าเกิดว่าเก็บ อ่าเก็บไปได้ศัตรูศัตรูมันจุกมันไม่ให้เราเก็บศัตรูมันไม่ให้เราเก็บ โอเคถ้าศัตรูมันไม่ให้เก็บแล้วก็ ulti เลย เอ้ยลืมลืมไปแล้ว นี่ฟันปกติก่อน อ่าประมาณนี้นะถ้าเกิดว่า ศัตรูศัตรูเดินวนมันจุกใส่มันเดินดวงเดินนี่แล้วก็ใช้ ulti ไปเลยครับผมนะอ่า โอเคนะก็จะประมาณนี้แต่ว่า เอ่อหลังจากเก็บ stack ครบหรือว่าใช้ ulti ไปนะแนะนำนะผม
ดังคลื่นกระทบหินผา
ให้ทำการโจมตีปกติก่อนนะผมนะอ่าเพื่อรีด damage สูงสุดนะผมนะ
ย่า
อ่า เพื่อรีด damage สูงสุดนะผมนะเวลา stack ใกล้หมดเราค่อยปาดนะผมนะอ่าเพราะว่า Tachi เนี่ยเวลาเก็บ stack ครบนะ ฟันปกติมันจะเร็วมากเลยนะผมนะอืมมันจะเร็วมากเลยนะ
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
ดูดิ
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม Tachi เก็บ stack ครบ ฟันปกติโคตรไว อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห ไวกว่าเห็นเห็น ให้ทำการโจมตีปกติก่อนหนึ่งทีนะอืมเอ้ย ให้ทำการโจมตีปกติก่อนที่ไอ้นี่นะเอ่อ stack ใกล้ๆจะหมดนะอืม เนี่ย stack ใกล้หมด อ่าค่อยปาดอ่าก็จะประมาณนี้ครับผมนะอ่า อ่าโอเคครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเล่นในตัวเกมให้ดูกันนะผมนะอ่าไปครับ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า จะถูกคลื่นกลืนกิน เสียงคลื่นทะเล เป็นดังบทเพลงของมังกร ย่า
First blood!
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก เริ่มเต้นรำกันจงโหยหวน ย่า ลุยแล้วนะ จันสาดส่อง ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
ฝากดูแลป้อมด้วย
ย่า
An ally has been defeated.
คลื่นพัดพา ย่า
Dragon and Slayer have appeared.
ป้อมเลนมังกรสุดยอด
ย่า ฮะ
ถอยก่อน
ข้าคือดาบและโล่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ของ หนึ่งย่า
An enemy has been defeated.
ย่า เฮ้ย สาม มาอยู่ข้าสิ
Double kill!
เฮ้ยย่า
ป้อมเลนกลางของเราถูก
You have defeated an enemy.
โจมตี
You have been defeated.
เสียงคลื่นทะเลเป็นดังบทเพลง
An ally has been defeated.
Slayer has been defeated.
ดาบของข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลุยแล้วนะย่า
An ally has been defeated.
ย่า
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
ฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก ย่าคลื่นพัดพา
Enemy ultimate.
ย่า
Enemy double kill.
เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลุยแล้วนะ
An enemy has been defeated. Shut down.
อยู่นิ่งๆ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมาหยุดข้าสิ
Your tower has been destroyed.
ดังคลื่น หินผา
An ally has been defeated.
ย่า คลื่นพัดพา ย่า
Dragon and Slayer have evolved.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Enemy double kill.
ถอย
An ally has been defeated.
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก ย่า
Your team has destroyed a tower.
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
เยอะออกมาแล้ว
มาหยุดข้าสิ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate. Double kill.
จะรอรับวิญญาณของข้า
ขอโทษด้วย
Shut down.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะโจมตีป้อมศัตรูเลย
An enemy has been defeated.
ฟลอเรนติโน
ดังสายน้ำใน
An ally has been defeated.
ฤดูใบไม้ ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา สอง เฮ้ย ศูนย์
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ย่า
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา อยู่นิ่งๆ
Holy Dragon has been defeated.
จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า ย่า จงโหยหวน ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated.
ดาบของข้าจะถูกคลื่นกลืนกิน ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
มาเริ่มเต้นรำ
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา อยู่นิ่งๆ
ช่วยดู อาดุย
ฮ่า
Onslaught.
ถอย
เกาะ แห่งหมอกจะรอรับวิญญาณของข้า
You have been defeated. Enemy ultimate.
ย่าผู้ที่เสียท่าให้กับดาบ
Infinite Slayer has appeared.
จะถูกคลื่นกลืนกิน
Prepare for the final battle.
ย่า
Nice assisting.
Shut down.
เสียงลมพัด
ศัตรูกำลังไป Dark Slayer
และดอกไม้ร่วงโรยคือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอกมาหยุดข้าสิอยู่นิ่งๆศูนย์
Bloodbath. You have defeated an enemy.
ย่า
Shut down.
คลื่นพัดพา
ขอโทษด้วย
ลุยแล้วนะย่า
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาหยุดข้าสิ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ย่า
Your team has destroyed a tower.
ศัตรูกำลังไป Dark Slayer
ดังคลื่นกระทบหินผา
Victory!